สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่2นะครับเป็นการรวบรวมเลขเด่นจาก 20 สำนักนะฮะมารวบรวมไว้เพื่อ วัดกำลังเลขดูว่าตัวมีตัวเลขตัวหนึ่งตัวใดมีกำลังเลข มากน้อยเพียงใดนะครับ ก่อนจะมาว่ากันถึงงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่ 1 มีนานะครับย้อนไปดูวันที่ 16 กุมภาพันธ์ แต่ก่อนสำหรับผู้เข้ามาใหม่นะครับ ปรากฏว่าเลขงวดที่แล้วออก 377 นะครับแปลกประหลาดมากเป็นงวดเดียวในประวัติศาสตร์ไม่มี ท่านใดให้เลขถูกเลยนะครับก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ ต่อไปก็เป็นงวดประจำวันงวดนี้เลยที่จะถึงนี้นะครับประจำออกประจำวันเสาร์ที่ 1 มีนาคม 2568 นะครับก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยครับรวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมาวัดกำลังเลขดูนะครับ เลข0นะ ชนกันเลข8ชนกันเท่ากับ8นะครับเลข1ชนกัน12นะครับส่วนอื่นๆก็น้อยลดหลั่นลงมานะครับก็สรุปไปนะครับ เป็นเด่นเลข1นะครับรองเลข0นะครับ ผมคิดว่าน่าจะมานะครับงวดนี้ แคปหน้าจอรับไว้พิจารณาด้วยนะครับท่าน ต่อไปก็เป็นเลขท้าย2ตัวนะครับ ก่อนที่จะมาว่ากันถึงงวดวันที่1มีนานี่ครับ ก็ย้อนไปเมื่อวันอาทิตย์ที่16กุมภาพันธ์ก่อนครับว่า มี สำนักใดนะครับเข้ามากน้อยเพียงใดนะครับ ผลปรากฏว่า ตามภาพนะครับกำลังเลขเท่ากันหมดเลย3ตัวนั้นนะครับก็คือเลข0เท่ากับ9นะครับ เลข8เท่ากับ9แล้วก็เลข9เท่ากับ9นะครับเพราะฉะนั้น8 9 0มา1ตัวผมสรุปไปเลขเด่น8รอง0เข้าเลข0นะครับ ต่อไปก็จะมาว่ากันถึงงวดนี้นะครับงวดนี้ออกวันเสาร์ที่1มีนาคม 2568 นะครับผมก็รวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูได้ตามภาพนะครับ แคปหน้าจอรับไปพิจารณาด้วยนะครับ ต่อไปมาวัดกำลังเลขดูนะครับปรากฏว่าเลข7ชนกัน18นะครับ ส่วนเลข8ชนกัน9ผมก็สรุปโดยง่ายนะครับสรุปเด่นเลข7รองเลข8ครับผม แคปหน้าจอไว้พิจารณาด้วยนะครับหากท่านไม่ชื่นชอบการวัดกำลังเลขก็เลือกชมเอา สำนักหนึ่งสำนักก็ได้ตามอัธยาศัยครับผม ต่อไปเป็นผลงานของขาประจำนะครับ อาจารย์พิชิตชัยงวดประจำวันที่ 1 มีนาคมก็ดูได้ตามภาพนะครับ แคปหน้าจอรับไปพิจารณา ศึกษาก่อนทั้ง 2-3 งวดนะครับ ค่อยนำมาเสี่ยงโชคนะครับ เพราะผลงาน ก็ย่อมการันตีนะครับ มีผิดมีถูกนะครับ เราไม่ปลดออกไปพิชิตชัยจะประจำที่นี่อยู่ตลอดไปนะครับจนกว่าจะเลิกนะครับ เพราะว่า ไปหาอาจารย์หนึ่งอาจารย์ใดก็ มีความคิดเหมือนกัน มีผิดมีถูก ไม่มีใครให้ถูกทุกงวดนะครับ ก็รับไปพิจารณาเพื่อศึกษาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นอีกอาจารย์หนึ่งนะครับ ก็เลขเด่นก็เข้าเป้ากันอย่างต่อเนื่องลองย้อน เข้าไปรับชมวิดีโอย้อนหลังได้เลยนะครับสำหรับผู้มารับชมใหม่นะครับ ลองไปดูศึกษาดูนะก่อนจะมีการเสี่ยงโชค ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ลองไป ชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้เลยนะครับงวดนี้ท่านก็ให้ข้างบนฟัน 6 ข้างล่าง ฟัน 7 ก็เรื่องรับ ก็เลือกรับไว้พิจารณาด้วยครับ ก็เลือกชมเอาชอบชุดไหนก็ ให้ถูกชุดนั้นด้วยนะครับ ส่วนสามตัวบนนั้นก็ รับชมให้ดีนะเฝ้าติดตามนิดทีละนิดทีละหน่อยเดี๋ยวสักงวดก็เข้า กันเต็มๆนะครับ ท่านบอกมาว่าท่านก็มั่นใจทุกครั้งที่ให้ไปนะครับ EP นี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากท่าน ชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน เพื่อให้ท่านรับรู้ข้อมูลไปอย่างรวดเร็ว ทันต่อเวลานะครับ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม